สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูนิดาอีกแล้วนะคะ เรามาต่อกันในเรื่องไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ วันนี้คุณครูนิดาจะพาเด็กๆ มาอ่านบทไก่แจ้กันนะคะ เป็นยังไงเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันเส กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก สักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆ สำหรับบทอาขยานดอกสร้อยสุภาษิต คำว่าสุภาษิตแปลว่าคำสอน ซึ่งบทอาขยานไก่แจ้บทนี้ ผู้แต่งก็ได้สอดแทรกคำสอน เกี่ยวกับการรำลึกถึงพระคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอนเรามานะคะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนคัดลายมือบทไก่แจ้นะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุดให้สวยงามนะคะ แล้วส่งกลับมาตรวจกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนิดาต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ